สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหลอดไฟหน้า LED ยี่ห้อทุฟฟู่ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ทางออนไลน์เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ หลอดตัวนี้ซื้อมาในราคา 900 บาทนะครับ ใช้ส่วนลดช่วงโปรเนาะก็จะเหลือ 700 นิดๆ ในกล่องก็จะมีหลอดไฟนะครับ มีคู่มือเล่มเล็กๆนะครับ ก็ทางร้านเขาจะแถมไฟหรี่มาให้ด้วย1คู่นะ ในคู่มือก็จะบอกวิธีติดตั้งพื้นฐานนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ ส่วนตัวหลอดตัวนี้นะครับ body กับ sink เนี่ยก็จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวพัดลมจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีกล่อง driver ครับ เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียม ตัวปลั๊กมีขั้วบวกลบบอกชัดเจนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ขั้ว H11 นะ หลอดเดิมที่ผมใช้มันจะเป็นหลอดซีนอน 35 วัตต์ จริงๆมันก็สว่างนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ตัวหลอดมันจะมีเขม่าเกาะด้านในนะ ทำให้ความสว่างมันอาจจะลดลงนะครับ รุ่นนี้บัลลาส 35 วัตต์ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับ ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะจับมันมาวัดค่าแสงนะครับ แล้วก็เทียบกันให้ดู อันนี้ก็เป็นกล่อง driver ของมันนะ ส่วนหลอดนี้เป็นหลอดเดิมที่ติดมากับรถเลยนะครับ ผมใช้ประมาณเกือบ1ปีนะ แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นซีนอน เดี๋ยวผมจะเอาทั้ง3หลอดเนี่ยมาเปรียบเทียบความสว่างให้ดูนะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ถ้วยวัดแสงนะครับ วัดค่า LUMENS ออกมา เดี๋ยวจะเริ่มจากหลอดไส้ทังสเตนนะครับ หรือเราเรียกว่าหลอด Halogen นั่นแหละ ตัวนี้ตามสเปคของใหม่เนี่ย ของฟิลิป 55 วัตต์ สเปคโรงงานจะอยู่ที่ 1,500 LUMENS ประมาณนี้นะครับ มาดูว่าตอนนี้มันจะเหลือเท่าไหร่ครับ ใช้เกือบปี ค่า LUMENS ตอนนี้เหลือ 1,170 LUMENS นะครับ ประมาณนี้ หลอดต่อไปครับ เป็นหลอดซีนอนบัลลา 35 วัตต์ ซีนอนเนี่ย เวลาที่เปิดขึ้นมานะครับ ต้องรอมันบูตก่อนประมาณสักครึ่งนาทีนะ แสงมันถึงจะมาเต็ม หลอดนี้ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆ ผมวัดค่าแสงเก็บไว้นะ มันจะอยู่ช่วง 4,400 4,500 LUMENS ประมาณนี้แหละ ใช้มาประมาณ 2 ปีได้แล้วมั้งตัวเนี้ย ตัวนี้วัดได้ประมาณ 4,000 LUMENS ครับ ตอนนี้ก็เหลือ 4,000 LUMENS มาถึงตัวล่าสุดครับ หลอด LED ที่ผมซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยน ตัวนี้ผมเลือกค่าแสงอยู่ที่ 4,300K นะครับ เคลวิน แสงมันก็จะออกสีขาวอมเหลืองนะครับ ตัวซีนอนผมก็ใช้ 4,000 เหมือนกันนะ 4,300 สำหรับการวัดค่าแสงของ LED เนี่ย มันก็จะคล้ายๆซีนอนนะครับ จะต้องรอให้มันกินไฟคงที่ก่อนประมาณ ครึ่งนาทีนะครับ แต่ว่า LED เนี่ย เปิดใหม่ๆเนี่ย มันจะสว่างที่สุด แล้วก็ค่อย drop ลงมาเรื่อยๆครับ ต่างจากซีนอนที่เปิดใหม่ๆ แสงก็ยังไม่สว่าง แต่ สักพักหนึ่งแสงจะเต็มที่ แต่ถ้าเป็น LED คือแสงจะ drop ลงมานะครับ หลอดรุ่นนี้วัดได้ 5,100 ประมาณ 5,170 LUMENS นะครับ ตอนเปิดแรกๆอะ LUMENS จะสูงถึง 5,000 ประมาณ 5,700 LUMENS มาดูความร้อนนะครับ วัดที่ก้นหลอดตรงพัดลมนะ ได้ 37 องศา วัดด้านข้างได้ประมาณ 67 องศา วัดหลังจากดับไฟไปแล้วนะครับ พัดลมไม่หมุนแล้วเนี่ย ตอนที่กำลังคลายความร้อนนะครับ ได้อยู่ที่ประมาณเกือบ 70 องศาเลย วัดที่กล่อง driver 50 องศา 57 องศาก็ ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดกระแสไฟนะครับ ที่มันกินกับไฟ 12 โวลต์ วัดได้ 4.95 แอมป์ครับ ก็ คูณ 12 ก็จะประมาณ 60 วัตต์ เดี๋ยวลองใหม่ 4.9 4.92 ก็ประมาณนี้ครับ 4.9 แอมป์ คูณ 12 ก็ประมาณ 60 วัตต์ มาดูที่หน้าร้านนะครับ สเปคบอกไว้ว่าสว่างกว่าเดิม 500 เท่า 500 เท่าก็จะเท่ากับ 5 เท่าของหลอดเดิม อันนี้ก็เป็นค่าที่ใกล้เคียงนะครับ อันนี้คือหน้าร้านไม่ได้โกหกนะครับ 500% จริงๆ กำลังไฟกินอยู่ที่ 120 วัตต์ต่อเซต ก็คือหลอดตกหลอดละ 60 วัตต์ อันนี้ก็จริงนะครับ มันก็เลย ได้เป็นหลอดแคนบัสไปในตัวด้วย เพราะว่ามันกินไฟเท่าๆกับหลอดเดิม ค่า LUMENS เนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับ สเปคบอก 25,000 25,000 LUMENS ต่อเซต ถ้าคิดเป็นหลอดก็ 12,500 LUMENS นะครับ ต่างจากที่เราวัดเลย เราวัดได้แค่ 5,000 นิดๆครับ ให้เต็มที่ 6,000 LUMENS นะครับ ก็ยังไม่ถึงครึ่งเลย แต่ร้านนี้ก็ดีนะครับ มีโทนแสงให้เลือกทั้ง 3 เฉดนะครับ มี 4,000 3,000K 4,000K ก็ 6,000K แล้วก็มีขั้วให้เลือกทุกขั้วเลย ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ สำหรับท่านที่สนใจหลอดแบบที่ผมซื้อนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเอาไว้ในคอมเมนต์นะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ